การมีคู่จะให้ยืนยาวได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องอาศัยความเข้าใจความอดทนและที่สำคัญคือการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมันเป็นเรื่องธรรมดาที่คู่รักทุกคู่จะมีเรื่องให้ทะเลาะกันอยู่เสมอทุกครั้งที่ทะเลาะกันก็เหมือนจะเป็นบทเรียนให้ทั้งคู่เข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าทะเลาะกันบ่อยก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนักนะครับเพราะมันอาจจะทำให้ปัญหาบานปลายจนเกิดการเลิกราได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะมีสติกันไว้เพื่อชีวิตคู่ที่มีความสุขยิ่งขึ้นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลองมาดูข้อมูลดีๆที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันส่วนจะมีข้อมูลอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนาย คนมีคู่ต้องรู้3เคล็ดลับเตือนสติเวลาทะเลาะกันนะครับ มาเริ่มกันที่ 1. ถามตัวเองเสมอว่าทำไมถึงต้องทะเลาะกันเมื่อเวลาเราเริ่มทะเลาะกันเราควรถามตัวเราเองก่อนว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ทะเลาะนะครับไม่เช่นนั้นคุณทั้งคู่จะมีแต่การฟาดฟันอารมณ์ใส่ซึ่งกันและกันมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยการถามตัวเองทุกครั้งเมื่อทะเลาะกันกับคู่รักก็เหมือนเป็นการดึงสติให้เรานึกถึงเหตุผลมากกว่าอารมณ์ของตัวเองและจะทำให้คุณทั้งสองคนได้แก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดเพื่อที่จะได้เข้าใจถึงปัญหามากยิ่งขึ้นยังไงนะครับ 2. อย่าโทษกันไปมาเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่คนเราจะเข้าข้างตัวเองเมื่ออารมณ์ไม่ดีเราจึงโทษคู่รักว่าเธอนั่นแหละที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนหรือว่าถ้าเธอไม่ทำอย่างนั้นเรื่องทุกอย่างก็คงจะไม่ใช่แบบนี้ไม่ว่าที่จริงแล้วใครจะเป็นฝ่ายผิดแต่ถ้าหากทั้งสองคนยังรักกันอยู่นะครับคงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เราจะคุยกันดีๆและกลับมายิ้มให้กันอีกครั้งลองพิจารณาให้ดีก่อนนะครับว่าคุณและคู่รักมีส่วนผิดในเรื่องทะเลาะกันตรงไหนบ้างอย่าเข้าข้างตัวเองและมองคู่รักของคุณให้มากยิ่งขึ้นน่าจะดีกว่านะครับ 3. ดับความร้อนด้วยความเย็นการใช้อารมณ์ตอบโต้กันไปมาด้วยอารมณ์มันไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอนคนเรามักเผลอพูดอะไรโดยไม่ได้คิดเสมอเมื่อเวลาเราโกรธนะครับหากคุณโดนคู่รักโกรธสิ่งที่คุณห้ามทำเด็ดขาดนั่นก็คือการทำท่าทางอารมณ์เสียกลับไปคุณต้องใจเย็นเข้าไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องคุยด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์นะครับหลังจากนั้นอารมณ์โกรธของคู่รักของคุณก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปจนอารมณ์ดีขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับสำหรับ3เคล็ดลับเตือนสติเวลาทะเลาะกันเพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับส่วนเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรหรือมีความคิดเห็นประการใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับNakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเผชิญปัญหาเหล่านี้อยู่อย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ